ก็ดีใจครับแล้วก็ยินดีแทนพี่ๆยูเรนัสทุกคนนะครับที่ เติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับดีใจจริงๆครับดีใจแทน ยูเรนัสจริงๆด้วยในฐานะเราก็เป็นพรีเซนเตอร์ของเซรั่มด้วยครับ
พลอยแล้ว
ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็นี่เป็นพรีเซนเตอร์แรกเลย
อือฮึครับผม
ก็รู้สึกดีใจมาก แล้วก็วันนี้ก็เป็นงานเปิดตัวแบบยิ่งใหญ่ด้วย ก็ดีใจกับยูเรนัสด้วยค่ะครบรอบ 5 ปีแล้ว
ปกตินี่คือเขาเรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์ต่อสัญญามาใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอะไรยังไงบอก
ก็เป็นเซรั่มครับเซรั่มบำรุงหน้าครับใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับฝากด้วยครับ
แล้วก็ได้ต่อสัญญาเป็นปีที่สองเป็นไงบ้างครับ
ก็แสดงว่า product ของเราดีครับ
เออ
พี่ๆเขาก็เลย ให้เราเป็นพรีเซนเตอร์ปีที่2ครับก็ต้องขอบคุณด้วยครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณยูเรนัสด้วยขอบคุณลูกค้าที่ใช้บริการด้วยขอบคุณทุกคนที่อุดหนุน product ด้วยครับขอบคุณจริงๆครับ
ของพิ้งค์พลอยครับผมปีนี้ก็เป็น มี
เป็น
ปีแรก
สินค้า
ใช่ค่ะปีแรกค่ะ ก็เป็นกันแดด ก็นอกจากจะมีเซรั่มดีๆแล้ว
เออ
เราก็ต้องมีกันแดดใช้คู่กันด้วย
ครับผม
ก็รู้สึกว่าต้องขอบคุณโอกาสดีๆจากยูเรนัสเช่นกันค่ะ ก็ เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าผลิตภัณฑ์ไม่ดีไม่งั้นไม่มีต่อเป็นปีที่2แน
ครับผม
่
ครับ
อ่ะ
ฝากเลยนะไม่ฝาก ฝากเลยนะคลินิก ฝาก
อ๋อก็ขอฝากยูเรนัสคลินิกนะครับก็จริงๆก็มีพรีเซนเตอร์ใหม่ด้วยเป็นพี่เจนนี่ด้วยก็แล้วก็อยากให้ทุกคนใช้บริการเยอะๆถ้าไม่ดีจริงคงไม่ใช่5ปีครับผม
ฝากเปิด โอเคจ้ะ
ค่ะก็อยากขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะที่มาใช้บริการเราแล้วก็ 5 ปีแล้วก็อยากให้ยูเรนัสมีปีต่อๆไปอีกเรื่อยๆเลยค่ะก็คิดว่าทุกคนก็จะบอกปากต่อปากเนาะของดีแบบนี้ก็ต้องมาอุดหนุนกันเยอะๆ
ใช่ครับ ครับผม
โอเคจ้าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะยืนชิดกันแล้วถ่ายรูปลูก
ขยับเข้ามาใกล้กันนิดนึงโอเค